วันนี้กับ 5 วิธีเพิ่มค่าไตให้กลับมาเป็นปกตินะคะทำง่ายและเห็นผลได้ภายใน 3 เดือนนะคะใครอยากเพิ่มค่าไตใครอยากให้ไตกลับมาเป็นปกตินะห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกายมากๆนะคะหน้าที่หลักๆของไตนะก็คือการขับของเสียออกจากร่างกายในรูปของน้ำปัสสาวะปรับสมดุลน้ำปรับสมดุลเกลือแร่ปรับสมดุลกรดด่างให้กับร่างกายอันไหนที่เสียสมดุลอันนั้นแหละคือหน้าที่ของไตนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการสร้างฮอร์โมนเมื่อไหร่ที่ไตของเราเนี่ยเกิดปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นไตวายเฉียบพลันหรือว่าไตวายเรื้อรังเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบกับหลายๆระบบในร่างกายของเรามากๆนะคะดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยอาจารย์เลยจะมาแนะนำ5วิธีที่จะให้พวกเราเนี่ยไปทำกันนะคะซึ่งจะทำให้ไตเนี่ยสามารถที่จะกลับมาเป็นปกติได้นะคะใครอยากรู้แล้วว่ามีอะไรบ้างนะตามอาจารย์ไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยกับสิ่งที่จะต้องทำอันที่1นะคะจะทำให้เราสามารถที่จะเพิ่มค่าการทำงานของไตได้นะก็คือการดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมนะคะบอกแล้วว่าน้ำกับไตเนี่ยเป็นของคู่กันนะคะเพราะว่าไตเนี่ยมีหน้าที่ขับของเสียออกจากร่างกายในรูปของน้ำปัสสาวะซึ่งต้องใช้น้ำเนี่ยเป็นตัวพาของเสียออกจากร่างกายถ้าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยดื่มน้ำในปริมาณที่ไม่เหมาะสมวิธีการที่ไม่ถูกต้องอันนี้จะทำให้ไตเนี่ยเสียหน้าที่ได้นะคะอาจจะเกิดปัญหาไตขาดน้ำซึ่งจะทำให้ไตเนี่ยทำงานได้น้อยลงค่าการทำงานของไตก็ลดลงหรืออาจจะเกิดปัญหาพวกของเสียต่างๆที่มันค้างๆอยู่ในร่างกายนะคะเพราะว่าไตไม่สามารถเอาออกได้นะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอันตรายต่อไตเช่นเดียวกันดังนั้นการดื่มน้ำอย่างถูกวิธีนะคะและในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ยจึงเป็นการเพิ่มค่าไตและก็บำรุงไตที่ดีมากๆนะคะใน1วันเนี่ยเราควรดื่มน้ำเปล่านะคะอาจารย์เน้นย้ำว่าควรจะเป็นน้ำเปล่านะคะไม่ควรจะเป็นน้ำหวานน้ำอัดลมหรือว่าเครื่องดื่มรสหวานต่างๆนะคะเน้นน้ำเปล่าเป็นหลักเลยวันหนึ่งเนี่ยให้ได้สักประมาณ 8-10 แก้วหรือประมาณ 2-2.5 ลิตรนะคะการดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอเนี่ยจะทำให้ระบบไหลเวียนเลือดต่างๆเนี่ยทำงานได้ดีเลือดไปเลี้ยงไตได้ดีซึ่งจะทำให้เป็นการบำรุงไตช่วยเพิ่มค่าไตได้และวิธีการที่ถูกต้องในเรื่องของการดื่มน้ำนะคะก็คือการดื่มเฉลี่ยทั้งวันนะคะจะทำให้ไตเนี่ยมีน้ำไปหล่อเลี้ยงอยู่ตลอดทั้งวันทำงานได้สม่ำเสมอตลอดทั้งวันนะคะวิธีการก็คือตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ยสตาร์ทน้ำเปล่า2แก้วนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยหลังอาหารทุกๆมื้อเนี่ยก็ตามด้วยน้ำเปล่าเนี่ย2แก้ว2แก้วไปเรื่อยๆนะคะจนครบ 8-10 แก้วอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการบำรุงไตนะคะช่วยเพิ่มค่าไตได้อย่างแน่นอนลองไปทำดูนะอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็เห็นผลได้อย่างชัดเจนนะคะ มาถึงอันที่2ที่อยากให้พวกเราทำนะคะจะช่วยเพิ่มค่าไตได้อย่างแน่นอนนะก็คือการดูแลโรคประจำตัวหรือว่าควบคุมโรคประจำตัวนะคะโดยที่หลักๆนะคะมี3โรคนะที่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้ค่าไตของเราเนี่ยลดลงหรือว่าไตเนี่ยทำงานแย่ลงก็คือโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงแล้วก็ระดับไขมันในเลือดสูงนะคะ3อย่างนี้เนี่ยต้องดูแลให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะอย่างเช่นความดันนะคะไม่ควรให้ความดันเนี่ยสูงผิดปกตินะปกติแล้วเนี่ยความดันของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ค่านะคะก็คือตัวบนซิสโตลิกแล้วก็ความดันตัวล่างก็คือไดแอสโตลิกนะคะความดันซิสโตลิกหรือว่าความดันตัวบนเนี่ยถ้าให้ดีนะคะก็คือไม่ควรเกิน120นะตัวล่างเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ 70-80 นะคะถ้าหากว่าของใครที่ความดันตัวบนเนี่ยเริ่มเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 130-140 อันนี้เราเรียกว่าระดับความดันโลหิตสูงเบื้องต้นนะคะซึ่งถ้าหากว่าเจอความดันสูงประมาณนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ต้องเริ่มทานยาแต่ต้องกลับมาสนใจแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะพฤติกรรมที่ทำให้ความดันโลหิตสูงนะคะก็คือการกินเค็มการกินโซเดียมเยอะๆการกินอาหารแปรรูปบ่อยๆอันนี้เนี่ยทำให้ความดันโลหิตสูงและถัดมาก็คือพฤติกรรมในเรื่องของการนอนการพักผ่อนแล้วก็ความเครียดต่างๆอันนี้เนี่ยก็ส่งผลต่อความดันเหมือนกันถ้าเราปล่อยให้ความดันโลหิตสูงติดต่อกันนานๆจะทำให้เส้นเลือดฝอยในไตเนี่ยเกิดการอุดตันนะคะความยืดหยุ่นหรือว่าการขยายตัวของหลอดเลือดเนี่ยก็จะทำได้น้อยลงนะคะส่งผลทำให้เกิดปัญหาเส้นเลือดอักเสบเส้นเลือดอุดตันได้ง่ายๆรวมไปถึงเส้นเลือดฝอยในไตด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงไปควบคุมไปดูแลให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมก็จะเป็นตัวที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มค่าไตได้นะคะอีก2ตัวก็คือเบาหวานแล้วก็ไขมันในเลือดสูงอันนี้ก็พยายามคุมให้อยู่ในเกณฑ์เช่นเดียวกันนะคะเบาหวานเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2อย่างก็คือน้ำตาลทั่วไปไม่ควรเกิน126 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ส่วนน้ำตาลสะสมหรือว่าฮีโมโกลบิน A1C ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยของน้ำตาลตลอด3เดือนก่อนที่เราจะไปเจาะในครั้งนี้นะคะอันนี้เนี่ยไม่ควรเกิน 6.5 นะคะถ้าหากว่าเราสามารถควบคุมได้เนี่ยมันจะช่วยเพิ่มค่าไตได้นะคะและสุดท้ายก็คือไขมันในเลือดสูงผิดปกตินะคะอันนี้เนี่ยส่งผลต่อไตเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นให้ไปดูว่ามีผลเลือดตัวไหนที่ผิดปกติบ้างนะคะปรับในเรื่องของการกินการออกกำลังกายการใช้ชีวิตต่างๆก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มค่าการทำงานของไตขึ้นมาได้นะคะ และมาถึงอันที่3นะคะที่อยากให้พวกเราดูแลนะคะถ้าอยากให้ไตเนี่ยกลับมาเป็นปกตินะก็คือการพยายามหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์แปรรูปผลไม้แปรรูปหรือว่าผักแปรรูปนะคะในกลุ่มนี้เนี่ยใน process ในกระบวนการทำเนี่ยเขาจะมีการเติมเกลือหรือว่าเติมโซเดียมเข้าไปแบบเยอะมากๆนะคะซึ่งถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่ร่างกายของเราเนี่ยได้รับเกลือโซเดียมเข้าไปเยอะๆเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็คือปัญหาความดันโลหิตสูงนะคะและหลายๆคนน่าจะทราบแล้วเวลาที่ความดันโลหิตสูงติดต่อกันนานๆจากการบริโภคสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้เส้นเลือดฝอยในไตเนี่ยเกิดการอุดตันเกิดการอักเสบนะคะจนเลือดไปเลี้ยงไตได้น้อยลงนะสุดท้ายก็จะส่งผลทำให้เกิดปัญหาไตวายไตเสื่อมได้ในที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเน้นย้ำนะคะให้พยายามหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปทุกชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์แปรรูปนะไส้กรอกแฮมเบคอนกุนเชียงนะคะหรือ ผักผลไม้ที่แปรรูปนะคะ ผักกระป๋องหรือว่าผลไม้กระป๋องทั้งหลายนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยเป็นอันตรายต่อไตในระยะยาวมากๆใครอยากเพิ่มค่าไตเลี่ยงหรือว่าลดอาหารเหล่านี้นะคะ และมาถึงสิ่งที่4นะคะที่อยากให้ทำนะจะช่วยเพิ่มค่าไตหรือว่าทำให้ไตเนี่ยแข็งแรงแล้วก็กลับมาเป็นปกติได้เร็วมากๆนะคะ ก็คือการใช้ยาตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดนะคะ ไม่แนะนำให้ซื้อยาทานเองนะคะ ไม่แนะนำให้เอายาคนอื่นมาทานนะคะ เพราะว่ายาทุกตัวเนี่ยย่อยสลายที่ตับแล้วก็ขับออกที่ไต ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยใช้ยาเกินความจำเป็น ใช้ยาพร่ำเพรื่อ หรืออาจจะใช้ยาที่ไม่ตรงกับโรคของเราจริงๆเนี่ยจะมีผลกระทบต่อไตโดยตรงเลยนะคะ เพราะว่าไตเนี่ยมีหน้าที่ขับของเสียขับยาส่วนเกินต่างๆเนี่ยออกจากร่างกาย เมื่อไหร่ที่เราเนี่ยกินยาผิดหรือว่ากินยาเยอะจนเกินไปเนี่ยไตต้องรับภาระงานหนักมากๆ เพราะฉะนั้นยาทุกตัวที่เราทานนะคะ ต้องภายใต้คำแนะนำของแพทย์หรือว่าเภสัชกรเท่านั้นนะคะ และสุดท้ายอันที่5นะคะก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยจัดการกับความเครียดและนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะ อันนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะมองข้ามไปนะคะ คาดไม่ถึงว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเครียดหรือว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรานอนน้อยเนี่ยจะทำให้ส่งผลกระทบกับไตนะคะมากๆเลย เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเครียดร่างกายจะหลั่งสารออกมาตัวหนึ่งเรียกว่าสารคอร์ติซอลนะคะ เจ้าสารคอร์ติซอลนี้เนี่ยจะออกมาเวลาที่เราเครียดและมันจะส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูง ความดันสูง ไขมันในเลือดสูงนะคะ ซึ่งหลายๆคนทราบแล้ว3ตัวนี้คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้ไตเสื่อมนะคะ เพราะฉะนั้นบริหารจัดการกับความเครียดแนะนำเบื้องต้นเลยคิดอะไรไม่ออกไปออกกำลังกายนะคะ จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะลดความเครียดลงมาได้ และอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการนอนพักผ่อนนะคะ เวลาที่เรานอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ แล้วก็หลับได้แบบมีคุณภาพนะ ร่างกายของเราเนี่ยจะสร้างโกรทฮอร์โมนออกมาเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอหรือว่าซ่อมแซมส่วนที่ผิดปกติของร่างกายนะคะ ไตก็คือส่วนหนึ่งที่จะได้รับการซ่อมแซมได้รับการเยียวยาในขณะที่เราหลับนะคะ เพราะฉะนั้นไปนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอและบริหารจัดการกับความเครียด ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเพิ่มค่าไตให้กลับมาเป็นปกติได้นะคะ ก็ครบไปแล้วนะคะกับ 5 วิธีหลักๆ ในเรื่องของการเพิ่มค่าไตให้กลับมาเป็นปกติทำง่ายและเห็นผลได้ภายใน 3 เดือน ถ้าเราทำถูกต้องทำสม่ำเสมอนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันที่ 1 ดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมและถูกวิธีนะคะ อันที่ 2 ดูแลโรคประจำตัว ควบคุมโรคประจำตัว โดยเฉพาะเบาหวานความดันและก็ไขมันนะคะ 3 อย่างนี้ให้อยู่ในเกณฑ์นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มค่าไตได้ อันที่ 3 หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ผักหรือว่าผลไม้นะคะ เน้นย้ำว่าควรจะเลือกเป็นอาหารต้นทางอาหารที่เราปรุงเองอันนี้เนี่ยจะปลอดภัยและก็ได้ประโยชน์มากกว่า อันที่4นะคะ ในเรื่องของการทานยานะ ทานยาตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดนะคะ ไม่ซื้อยาทานเอง ไม่เอายาของคนอื่นมาทาน และอันที่ 5 ก็คือในเรื่องของการจัดการกับความเครียดและการพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ จะช่วยซ่อมแซมไตได้ดีมากๆ ไปทำ5ข้อนี้ทำต่อเนื่องทำครบทุกข้ออาจารย์รับรองเลยเราจะสามารถเพิ่มค่าไตได้อย่างแน่นอนนะคะ ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะอาจารย์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะคะช่องสุขภาพดีๆที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบเข้าใจง่ายแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ได้จริงสุดท้ายนี้ขอให้พวกเราทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ